สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ สิบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทำการจัดส่งโรตารี่ FTR หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับให้กับคุณพ่อ สมชาย สุจันทร์นะครับ บ้านบ้านซอนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครับรถ ใส่กับรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้ใส่ได้ถึง สามสี่ สามหก สี่สิบ นะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Gen ที นะครับตัวใหม่จะมี มีระดับน้ำมันให้ดูนะครับคุณพ่อครับระดับน้ำมัน หัวเกลียวก็จะเป็นระบบหัวเกลียวนะครับ จุกน้ำมันจะเป็นหัวเกลียวทั้ง สองที่ครับ นะครับ ระบบการตั้งโซ่ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติไม่มีตัวตั้งโซ่ นะครับไม่ต้องตั้งโซ่ เป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัติไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งโซ่ นะครับ แล้วก็ใบนะครับจะเป็นหนาเจ็ดมิล เป็นหนาเจ็ดมิล นะครับหนาพิเศษเจ็ดมิล นะครับอุปกรณ์แถมก็จะมีสลัก นะครับมียอยสลักครบทั้งสาม นะครับยอยนะครับ แล้วก็มี รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับ มีปัญหาเรื่องการใช้งานหรืออยากแนะนำอะไรก็โทรเข้าไปได้ที่เบอร์ฝ่ายเทคนิคอะไรและคลังสินค้านะครับ นะครับร้านเรา นะครับทำการ ทำหัวอัดจระบีมาให้นะครับ อัดใต้ทั้งจระบีใส่ได้ทั้งน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ ผมใส่น้ำมันมาให้หน่อยนึงครับหัวอัดจระบีก็อัดได้ ครับ นะครับคุณพ่อครับ ครับผมก็จะขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่า เห็นและสั่งเรามาจากทางช่องทางไหนครับ
ทาง YouTube ครับ
โอ้ YouTube นะครับ
ทาง YouTube
ได้ได้ยินข่าวว่าติดตามมานานแล้ว
ครับผมติดตามมานานแล้ว
สนใจว่าอยากได้มองกล้องหน่อยครับ <laughs> สนใจ
สนใจว่าอยากได้
ครับ
ดูใน YouTube ปุ๊บก็เลยโทรเข้าไปหา โทรไปปุ๊บก็ได้ส่งได้ทันใจเลยครับ
จะ เร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจดีมาก
ครับ
เยี่ยมเลยครับ เยี่ยม
เยี่ยมเลยครับ นะครับขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญนะครับ สามารถจัด นะครับจัดไฟแนนซ์ได้สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกทุกสาขานะครับทั่วประเทศนะครับ อยากอยากได้แต่เงินไม่พอนะครับศักดิ์สยามนะครับสินเชื่อศักดิ์สยามเข้าไปในบริษัทแล้วก็ เข้าไปสอบถามได้เรื่องยังไงโทรหาผมได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกครับมีบริการจัดส่งนะครับ ไกลๆมีมีบริการจัดส่ง นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อ สมชายสุจันทร์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับผมฝากติดตามช่อง YouTube
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับมองกล้องครับ ครับ ขอบคุณนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ